ตะลึง
เพียงพี่ได้พบสบตา น้องมา เมื่อกี้กูเห็นจมูกหนู
เป็นไร เป็นอะไรมึงเป็นอะไร
ไม่ใช่เรื่องของมึงไหมเนี่ย
ไม่ต้องเสือกกับเขาเลย
แหมอีงามไส้ขึ้นเทียนกูนึกว่าร้องเทียนนี้มี
ตะลึงจ้องมองหน้าเจ้า สวยจริงแม่สาวอลัญญา ดูงามสง่าเวลายิ้มแย้ม ดูสองแก้มแม่ยุย สวย
ชอบ น้ำสุภสิทธิ์
ชอบไหม
ก็เกิด มี ทางใจ ดังคำของผู้ บอกไว้